ผู้ว่าราชการจังหวัดพึ่งไม่ได้ครับพี่ใจพึุงใครอะพึ่าไม่ได้เลยนะผมเขาต้องพึ่งตัวเองแบบนี้แหละก็อยู่กันไปแบบนี้แหละคือเหมือนเขาก็ใช้วัตกรรมตลอดนะเดี๋ยวเรื่องละเอียดอ่อนมั่งอย่างงูอย่างแง่เลยเลก็แร้วแต่เขาก็พูดเขาไปเลือดเปล่เงเขาเลยแม่ทับมัางอะพึ่งได้ไหมปัจจุบันแล้วแม่ทับคนจุฬาลงกรณ์คิดว่าพึ่งได้ไหมหรือดีขึ้นหน่อยหนึ่งหรือ,อยังไงก่อนหน้านี้กับตอนนี้ต่างกันไหมแม่ทับปปัจจุบันเลยอะ พึ่งพึ่งยังไงอ่ะพี่เราจะปึ่งอะไรเขาอ่ะเ,เขาเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วไงพี่ที่เขาต้องทําอยู่แล้วเขาคนรู้ปัญหาต,ตัวเขาเรารู้เยอะเยอะกว่าเราอีกแต่เรารู้รู้ว่าประมาณหนึ่งแต่เขานะ่ะเขามีทั้งรองทัพนะเขามีทั้งทุกอย่างเมื่อไงเขามีประวัติตั้งแต่อดีตมาใครเป็นยังไงกระบวนการมายังไงเขารู้หมดอ่ะพี่แต่เราแค่ชาวบ้านเรารู้ร,รู้พฤติกรรมของคนมุสลีว่าเขาอยู่ยังไงเขามองคนต่างศาสนาย,ยังไง เขาคิดยังไงอะไรประมาณนี้นี่เรารู้นะแต่กองทัพเนี่ยเขารู้เยอะกว่าเราอ่ะพี่เขามีประวัติศาสตร์หรือเขามีข้อมูลทุกอย่างถามว่าเราจะต้องไปให้บอกอะไรเขาอีกอ่ะพี่หรือเขารู้ด้วยตัวเขาเองแล้วว่าเขาจะต้องทํำยังไงยังไงพี่สื่อนะมวลชนคนไทยพุทธในพืนพ้นที่ที่มีเอาเรื่องราวมาเปิดโปงมีบ้างไหมแค่จะไม่มีหรอกพี่สื่อ<ต>มวลชนในพื้นที่คนไทยพุทธก็ไม่มีอ่ะที่กล้าเปิดโปงเรื่องราว ไม่กล้าหรอกครับพี่แค่จะไม่มีหรือไม่มีเลยแค่จะไม่มีหรอกพี่คือ <c oughs> <c oughs> ไม่กล้าไม่ถ้าลงก็ลงนิดๆหน่อยๆไม่ไม่ลงความรุนแรงครับใช่ใช่แค่ลงประมาณก็เหมือนข่าวทั่วไปอหละก็เหมือนข่าวมีการประทะตรงนั้นนิดหนึ่งปะทะตรงนี้บาดเจ็บเท่านั้นเท่านี้ก็แค่นั้นเองต่ไม่ลง<น>ว่าใครครับคือคนพื้นที่จริงๆก็คอยฟังว่าว่าคนตายน่ะคือใครเหมือนเหมือนเหมือนเสี่ยงชีวิตไปวันๆนะ ได้คือคอยฟังข่าวว่าเขาว่าเออวันนี้มีปะทะตรงนั้นปะทะที่ตรงนี้เราก็แค่ถามว่าเออตกลงมีคนตายกีนคน่คนคนเจ็บมีคนคนที่ไหนเชื่ออะไรประมาณนี้แหละคือถามได้แค่นั้นเองการวะเป็นคนพูดเออ,อก็หดหูใจไปแต่ส่วนมากคนพูดทั้งนั้นแหละที่ตายพี่อิสลามนี่มีน้อยมากเพราะเขาจะไม่ฆ่าคนของเขา,าไงพี่เขาจะไม่ทำก็ที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังไงอะเต้าแก่ไปซื้อปลาครับ พารถถกล้อไปมีลูกน้องอิสลามสองคนจับอ่าลูกน้องคนเียพุทธด้วยรวมกันอยู่ทีนี้เขาเขาก็ไปดักดักไม้ฝังถนนเลยถนนหลักนี่แหละถนนเอเชียนี่แหละไม่ใช่ถนนแบบแบบถนนบุตรนะถนนสายเอเชียที่ว่าล่องล่องลาล่องอัตตานีนี่แหละสายหลักเลยนะเขาขับรถไปทางืไปซื้อปลาดักไม้ฝังถนนเรียบร้อย แต่ออกมาหลักริงหมดถ้าเป็นคนมุสลิมหรือเ,เป็นแขกเนี่ยเขาให้กลับบ้านนี่ยเขาไม่ทําแต่คนพุทธเนี่ยเขาทั้งยิงทั้งเผาอยิงเสร็จแล้วเผาเลยสาเงินไอีมืมันเหมือนฝูงฝูงพี่ได้ยังไงก็ไม่รู้ว่ะใช่แล้วพื้นที่จริงๆนะพี่นะในหมู่บ้านที่เราอยู่เนี่ยอิสลามเบอรเด็กเขาเดินผ่านเนี่ย ปากบ้าปาวัดเราก็เล่นแต่เนี่ยทั้งก้อนหินทั้งหนังสติกเขาลูกประทัดเขาโยนใส่โยนใส่ใครฮะหมู่บ้านคนทพุทธนี่แหละเด็กๆเนี่ยเด็กมัียม<ด>แหละเขาทำเลยเด็กประมาณสักกี่ขวบตั้งแต่เขาเริ่มจาความได้เนี่ยเขาเดินได้เขาทำแหละพอเดิน <ภา S 2> ผ่านบ้านหมู่บ้านคนไทยพุทธทั้งโยนประทัดใส่โยนประทัดใส่เข้าไปในหมู่บ้านคนไทยพุทธครับเขาโยนใส่ครับแล้วอะไรอีกฮะ ก็ทําทุกอย่างเลยพี่ผ่านวัดก็ยิงกือบปื้อลังแตกหลังสติกมั่งอะไรมั้งตามมาตามที่เด็กเขาทําได้นะโอ oh. ้พระพุทธรูป oh. ตามที่เป็นจีดรงเจดีเนี่ยนะเด็กๆเนี่ยนะพี่เขาไป oh. ทุบด็กพังเลย oh. นายก็กำนันอะไรก็มากำนันก็เป็นคนเรา้งหมดแหละก็มีทหารมั่งอะไรมั่งสุดท้ทายก็แค่ลุกมือให้กับเด็กเออ็อเด็กยอมรับผิดเด็กก็บอกว่าเออแค่จะปุ๊บนึกว่ามีเงินอยู่ในพระพุทธรูป ไม่ใช่ว่าใช่เหรอขอ้สุดท้ายก็มีไม่มีความผิดอะไรแต่ถ้าเราลองเดินผ่านวาชิดติเดี๋ยวว่าจะเดินผ่านเอาคนอผิดไปเคลี้ยงเลยพี่แค่เราจะเดินผ่านเรายังไม่กล้าเลยเรายังไม่ทำเด็กคนนี้คนพุทธก็ไม่ทําพี่ครับไม่มีใครทําเลยลไม่มีใครสอนแบบนี้ด้วยเด็กของเขาไม่ใช่พี่ถ้าผ่านบ้านคนพุทธเมื่อไหร่เขาเขาเล่นทันทีเขาเอาทันทีไม่อย่างนึงก็อย่างนึงพี่หาวิธีทําลายอะไรสักอย่างหนึง่ง